สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยก็มาถึงไอ้บิดลิงตันแล้วจ้ะนะ ย่ากำลังไปจ่ายค่าจอดรถจ้ะ คนเยอะเยอะเพื่อนๆเอ้ย มาทะเลก็ต้องได้ยินเสียงนกนางนวลจ้ะ เยอะมากเลย อากาศก็เย็นๆนะเพื่อนๆนะ อากาศก็เย็นๆจ้ะ ก่อนที่จอยจะไปไอ้ตรงที่ว่าย่าจ่ายค่าพัก B&B อ่ะ ก็จะพากันมาเดินแถวๆเมืองบิดลิงตันกันก่อนจ้ะ จอยจะพาย่าไปกินอาหารเช้า ก็กินกาแฟกัน ดื่มกาแฟ ย่ามาละเนาะ มาละ
A lot of dandelions there.
<laughs> Dandelion ย่ากัน I try to eat before, Mom. It's alright. It's okay.
Yeah.
But I think the hair from there make me tickling cough.
Oh.
นี่ย่าสวยไหมวันนี้ Ooh, beautiful view, Mom, look.
Yeah.
Thank you.
It's okay.
Thank you.
Okay, we have a nice time.
เดี๋ยวไปพาย่าไปเพื่อนๆนะ ย่าพาลูกสะใภ้มาเที่ยวกันสองคน เดทกับย่าสองคน แม่ย่าลูกสะใภ้จ้ะ ย่าบอกว่าให้ดูทะเลจ้ะ เห็นไหม อันนี้ก็คือเรือประมงจ้ะ เรือประมงเนาะ
I think
We can walk up there.
Yeah, when me and Grandad stay, we went caravan park that way and walk all down.
Oh. And we can go to the sea up there. Got too big, you see. มาจ้ะ เมืองบิดลิงตัน คราวนี้จอยมากับย่านะ คราวนั้นจอยมากับเพื่อน รอบ 21 ปีเนี่ยจอยมาสองรอบสามรอบละ I live in here for nearly 21 year.
Yeah.
I come third time now. Third time I coming, Mom.
What, to Bridlington?
Yeah.
จอยก็จะพาย่าเดินในตัวเมืองจ้ะนะ ในตัวเมืองบิดลิงตัน ร้านขายของอะไรอย่างเงี้ย พาย่าเดิน เพราะย่าก็ไม่รู้พื้นที่นะเพื่อนๆนะ จอยเคยมาสองสามครั้งจ้ะ ในรอบ 21 ปีเนาะ นี่ของชอบของย่าจ้ะ ย่าเป็นคนชอบอาหารซีฟู้ดนะ ซีฟู้ดที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกเพื่อนๆ ไม่เหมือนบ้านเรานะ ก็มีหอยมีอะไรเล็กๆน้อยๆ มันไม่เหมือนบ้านเราเลยแหละ กุ้งก็ตัวเล็กๆ เท่าขี้ตานี่เพื่อนๆเอ้ย นี่จ้ะ ในตัวเมืองวันนี้เขาก็จะมี Market Day นิดน้อยๆ มันไม่ใหญ่จ้ะ เล็กๆ ขายอะไรก็ของก็จุกกระจิกเกี่ยวกับพวกอีสเตอร์จ้ะ นี่ซีฟู้ดจ้ะ เดี๋ยวพากันเดินดูก่อน ตอนนี้ก็แวะมากินอาหารเช้าจ้ะนะ พาย่ามาเลี้ยงอาหารเช้า เลี้ยงชาเลี้ยงอาหารเช้า คนในร้านก็ยังไม่เยอะจ้ะนะ แต่ข้างนอกก็เยอะอยู่ ข้างนอกร้านน่ะเยอะ แต่ในร้านนี่ก็ไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ มีจอยสองคนนี่แหละ หิวข้าวไง มากันแต่เช้า อย่างแรกก็คือชาก่อน จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะ ดื่มชากับย่าคนละแก้วก่อน ราคาค่อนข้างแพงจ้ะ อาหารตามไอ้ริมทะเลเนี่ยเพื่อนๆ นะ จะเป็นอะไรก็ช่างก็ค่อนข้างจะราคาแพง เพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ จอยสั่งอาหาร English breakfast แต่ว่ามันก็ไม่มีครบทุกอย่างหรอกเพื่อนๆ มันก็มีนิดเดียว เดี๋ยวนั่งดื่ม ย่ากำลังบ่นว่าแกลืมแว่นตาเอาไว้ร้านขายเสื้อผ้าเมื่อกี้ เพราะแกเข้าไปร้านขายเสื้อผ้า แกไปลอง จอยก็ต้องเดินกลับไปเอาให้แกจ้ะ เดินกลับไปเอาก็เดินกลับมา เห็นอะไรก็ถ่ายให้ดูเนี่ยจ้ะ นะ ถ่ายของเล่นให้ดู เนี่ยจ้ะ คนยังไม่ค่อยเยอะ มันจะมีโซนคนเยอะคนน้อยจ้ะ นี่แว่นตาย่า จอยเดินกลับไปเอาที่ร้านขายเสื้อผ้า แกไปลองไง ลองไปลองมาถอดเอาห้อยเอาไว้ ลืม ทีนี้นั่งเสียใจจ้ะ
นี่ย่าจอยอยู่ในนี้ นั่นไง ย่ารออยู่เนี่ย It's alright, eh? You're welcome.
ยังห่วงลูกสะใภ้อีกว่าเธอออกไปมันคงหนาวนะ ไม่หนาวหรอกจ้ะ รีบไปรีบกลับเนาะ แกไปด้วยยิ่งเดินช้าอยู่ อันนี้โดนัทที่สั่งเอาไว้จ้ะนะ ก็สุกละร้อนๆ เลยจ้ะนะ จอยชอบกินโดนัทตามชายหาดอย่างนี้เราเพื่อนๆ อร่อยดี ย่าก็ชอบ อันนี้อาหารเช้าจ้ะ English breakfast แต่มันก็ไม่ได้ full English breakfast ไม่ได้แบบว่ามีเห็ด มีมะเขือเทศนะเพื่อนๆ นะ เขาก็ทำแค่นี้แหละ ตามชายหาดส่วนใหญ่เขาจะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ มันไม่ได้แบบว่าเหมือน English breakfast มี black pudding อะไรอย่างเงี้ย มีเห็ด มีมะเขือเทศ ไม่มี มันมีแค่นี้ไง นี่ จอยก็จะกินกินกินกันพอรองท้อง ก่อนจะเดินออกต่อจ้ะนะ นี่ใส่ถั่วลงไปจ้ะ ขาดไม่ได้ มันต้องมีถั่วกระป๋องเงี้ย ถูกถั่วอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ก็มีไส้กรอก เบคอน มันฝรั่งทอด ขนมปัง ไข่ ไข่ดาวเนี่ยจ้ะ แค่นี้ก็คงอิ่มแล้วแหละ เราก็ต้องเดินกัน จอยก็เลี้ยงย่าจ้ะวันนี้ เลี้ยงย่า เลี้ยงอาหารเช้าย่า เลี้ยงโดนัทย่า เลี้ยงชาย่า ผลัดกันจ้ะ ใครสะดวกตอนไหนก็เลี้ยงกันตอนนั้นนะจ้ะนะ นี่จ้ะ กินกินไปจ้ะ เดี๋ยวก็จะพาเดินต่อ วันนี้ลมก็ยังไม่แรงนะ สายๆ อาจจะลมแรงจ้ะ สายๆ อาจจะลมแรงเพื่อนๆ ตอนนี้จอยนั่งอยู่ในร้านยังไม่รู้สึกว่ามีลมเนาะ จ้ะ กินกินไป เดี๋ยวจะพาเดินจ้ะ พาเดินเลาะๆ อีก จอยก็เคยถ่ายคลิปที่นี่แล้วเนาะ อันนี้ก็อิ่มกันหมดแล้วจ้ะ เกลี้ยงจานเลยเนี่ย หิวไง นี่เดินออกมาจ้ะ โชคดีมากวันนี้จอยเจอ FC จอยนะ จอยเจอเล็กเนาะ เล็กกับครอบครัวจ้ะ เคยคุยกันใน YouTube แบบไลฟ์สดแล้วคุยกันนะจ๊ะ นางอยู่ยอร์กจ้ะเนี่ย จะนั่งอยู่ตรงเนี้ย เจอนาง นางทักด้วยนะเพื่อนๆ นะ ตอนนี้นางยังไม่เห็นจอยเพื่อนๆ เนี่ย ครอบครัวน่ารักน่ารัก แฟนเล็ก ไอศกรีมของหวานเพื่อนๆ คนก็เยอะจ้ะ เดินดูของขาย เขามีอะไรขายมั่ง ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการเล่นน้ำอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พวกหอยอ่ะเพื่อนๆ เปลือกหอย เปลือกหอยมะพร้าว ลูกมะพร้าวเอามาทำเป็นรังนกเนี่ย ทำเป็นรังนก ทำที่ใส่อาหารนกอ่ะ ห้อยให้อาหารนกอ่ะ เนี่ย เอาลูกมะพร้าวมาทำอ่ะจ้ะ อันนี้ก็เปลือกหอยจ้ะ นี่เปลือกหอย ราคาก็แพงอยู่จ้ะ นั่นแหละ จอยก็มองไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆเอ้ย ไอ้ใบเขาราคามันโดนน้ำมากๆ มันก็มองไม่ค่อยชัด ตาจอยก็ไม่ค่อยดี อันนี้ก็จ้ะ ร้านนี้เดี๋ยวจอยจะพาเข้าไปดูจ้ะ ของห้อยๆ สวยดีเนาะ ชอบไง ชอบอะไรแบบอย่างนี้แหละ นี่โซนนี้ก็เปลือกหอยจ้ะ ย่าสนใจแต่ไอ้ลูกมะพร้าว อันนี้ปลาดาว ปลาดาวจ้ะ อันนี้ มันก็แพงอยู่เพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือพวกไอ้อะไรไม้ไผ่เหรอ เขาทำมาไว้ห้อยเป็นเหมือนกับโมบายเหรอ ที่ทำให้เสียงดังๆหน่อยอะ นี่จ้ะ บรรดาเปลือกหอยของฝากทั้งนั้นนะจ๊ะนะ ชิ้นหนึ่งก็แพงเพื่อนๆนะ เขาก็จะแกะสลักเป็นรูปเมืองโลโก้ของเมืองเขาอะนะ เนี่ยบรรดาเปลือกหอยจ้ะ ใครมาก็อยากจะซื้อไปฝาก เอาไปเป็นที่ระลึกอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่จอยไม่ซื้อหรอกจ้ะเพื่อนๆ สำหรับจอยแล้วเสียดายเงินเพื่อนๆ ถ้าซื้อของพวกเนี้ย เดี๋ยวค่อยไปเดินเก็บกับย่า ตอนที่เราเดินตรงหาดทรายจ้ะ แต่ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่า ทะเลอังกฤษเขามีอะไรขายมั่ง แต่มันก็ไม่ได้สวยเหมือนทะเลบ้านเราหรอกเพื่อนๆ จอยจะบอกไว้ก่อน มันก็อย่างนี้แหละ อย่างนั้นฝรั่งเขาจะหนีไปเที่ยวเมืองไทยเหรอ ไปเที่ยวทะเลเมืองไทยเหรอ ก็เพราะว่าเมืองไทยมันทะเลสวยยังไงเพื่อนๆ ทะเลที่นี่มันไม่สวยอะเพื่อนๆ มันแบบ มันดูหดหู่อะสำหรับจอยอะ มันไม่มีโขดหิน มันไม่มีต้นมะพร้าวอะ มันเป็นทะเลแบบไม่กว้างอะ หาดอะไม่กว้าง ทะเลอะกว้างอยู่ หาดทรายไม่กว้าง หาดทรายแคบๆจ้ะ ไป เดินออกไปจ้ะทีนี้ รอย่าก่อน ย่าแกไอ้นี่ แกซื้อของเนี่ยนะ ไปไปไป แกบอกว่าแกจะแวะอีก แวะอีกไหม แกว่าอย่างงี้ ก็แล้วแต่แก แกจะแวะร้านไหนก็แวะจ้ะนะ แกซื้อ นี่ ของใส่อาหารนกจ้ะ แกมาแกก็ต้องซื้ออย่างนี้แหละเพื่อนๆเอ้ย ไปจ้ะ เดินกันไปเรื่อยๆ คนก็เริ่มมาเยอะแล้วจ้ะเนี่ย เห็นไหม มันมีร้านซีฟู้ดอีกร้านหนึ่ง เดี๋ยวจอยพาดูจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยจะเลี้ยงอาหารซีฟู้ดย่าตอนที่ว่าจะกลับจ้ะนะ รอเดินก่อน ยังไม่อยากซื้อตอนนี้ไง ขี้เกียจเอากลับไปไว้ที่รถเพื่อนๆเอ้ย นะ บรรยากาศ ลมก็มาแรงเป็นพักๆนะเพื่อนๆนะ อากาศก็เย็น เพราะว่าลมทะเลมันขึ้นมา มันเย็นไงเพื่อนๆ นู่นน่ะ ย่าก็จะไปหาเซลฟี่ตัวเองเพื่อนๆเอ้ย ถ่ายรูปตัวเอง เนี่ย คนเริ่มเยอะละจ้ะ นี่ไง นี่เรือโจรสลัดจ้ะนะ สำหรับให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปล่องกลางทะเลจ้ะ ไปไม่ไกลหรอก 3 ปอนด์นะเพื่อน จอยไม่ไปหรอก คลื่นแรงแรง จอยเห็นแล้วจอยแทบอ้วกเลยเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่ย่ากับจอยก็คุยกันใหญ่ ลมพัดจนหน้าแดงจ้ะนะ ลมทะเลพัดหน้าแดงแสบหน้ากันอยู่ อากาศก็น่ะเริ่มแล้วแหละ คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆจ้ะ เพราะมันเป็นวันหยุดไงเพื่อนๆ ตรงกับวันหยุด มันก็จะมีคนหลั่งไหลทั่วสารทิศ รูปปั้นจ้ะ ถ่ายเซลฟี่หน่อย เห็นอะไรก็ถ่าย นี่ก็ปืนใหญ่ คนเขาตกปลาจ้ะ ไม่ค่อยมีคนตกปลาเยอะเท่าช่วงที่จอยมาเพื่อนๆ ช่วงเนี้ย นี่คลื่นเห็นไหม น่ากลัวอยู่ น้ำก็ไม่ค่อยใสหรอก น้ำยังไงก็บอกไม่ถูกเพื่อนๆ มันทะเลมันไม่สวยเหมือนบ้านเราอะ บ้านเรามันทะเลสีเขียว สีฟ้าครามอะเพื่อนๆ เรือสลัดไปเห็นไหม คลื่นอะ แล้ว
ย่าจอยเข้าไปซื้อแซนด์วิชจ้ะ จอยไม่เอาจ้ะนะ อันนี้พวกหอยจ้ะ หอย กุ้ง อันนี้ก็ปลากับน้ำมัน อะไรเหรอ แซนด์วิช อันนี้ก็หอยอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนหอยจุ๊บเลยเพื่อนๆ นี่ เป็นหอยจุ๊บ
แกได้ของถูกใจแกก็ออกมาแล้วจ้ะนะ แกเป็นคนชอบกินอาหารซีฟู้ดเพื่อนๆนะ ซีฟู้ดหมายถึงกุ้งนะเพื่อนๆนะ ปลาหมึกแกไม่ค่อยเท่าไหร่ ปูก็พอได้นะ ย่าจอย แต่ส่วนใหญ่แกจะชอบกุ้งไง จอยยังว่าถ้าไปเมืองไทยกับจอยนะ สงสัยเนาะแกจะกินกุ้งแบบ ไปเมืองไทยแกก็ไม่ค่อยกินหรอกเพื่อนๆ แกไม่ค่อยซื้ออะไรกิน เออ แกเป็นคนที่แบบไม่ค่อยซื้อ อยากกินแต่ไม่ซื้ออย่างเงี้ย แต่พอก็ไม่เข้าใจ พอมาอยู่อังกฤษ แกซื้อกินอะ พอไปต่างประเทศอื่นอยากกินนะแต่ไม่ซื้ออะ ไปเมืองไทยกับจอยก็เหมือนกันไม่ซื้อ อยากกินแต่ไม่ซื้อ จอยก็ไม่เข้าใจแกหรอก เออ ตอนนี้แกก็ต้องซื้อเองแหละ มันแพงเนาะ แซนด์วิชแกซื้อเอง จอยก็จะไปซื้อตอนซีฟู้ดอะ แต่จอยก็จะซื้อเลี้ยงแกเหมือนกันนั่นแหละเพื่อนๆ นะจ๊ะ ไป เดินลงไป นี่เดินกลับมาร้านซีฟู้ดตรงหน้าชายหาดเนี่ยนะ หน้าทะเลเนี่ย ร้านนี้ จอยจะซื้อซีฟู้ดเอาไปแบ่งกับแกกินจ้ะ คนละแพ็ค แพงอยู่จ้ะ ประมาณ 6 ปอนด์ มันไม่มีอะไรหรอกซีฟู้ดที่เนี่ย มีแต่ไอ้คราบสติ๊ก แล้วก็ไอ้ที่ว่าล็อบสเตอร์นี่ก็เอาแป้งทำ อุ้ย กินยังกับหนังยางรถเนี่ย เคี้ยวแต่ละที ไม่อร่อยอะ สู้ดีคอยกลับไปกินที่เมืองไทยอะเพื่อนๆ หรือจะงั้นก็ลงทุนไปซื้อกุ้งที่ลีดอะ ตัวใหญ่ๆดีกว่า ในปูก็แพงใช่ย่อย ซื้อเสร็จก็เดินกลับกันจ้ะทีนี้ จะเดินไปชายหาดอีกฝั่งหนึ่ง ไปดู เพราะว่าจอยมาจอยไม่ค่อยเดินชายหาดไง คนมันเยอะ อันนี้ก็จะไปเดินชายหาดตรงที่มันมีทรายจ้ะนะ แต่ว่าก็จะเดินไปก็ถ่ายไปอย่างเงี้ย จะให้ดูว่าผู้คนเยอะแยะไหมอย่างเงี้ย ก็เยอะแยะอยู่เพื่อนๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยว เนี่ยจ้ะ เดินไปเรื่อย เห็นอะไรก็ถ่ายให้ดูจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ จอยทำคลิปนี่จอยทำหลากหลายสไตล์นะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำแต่สวน ทำแต่อาหารหรือเก็บแต่เห็ด เก็บผลไม้อย่างเดียวนะ จอยทำทุกอย่างอะ ไปไหนมาไหนก็ถ่ายบรรยากาศทะลงทะเลให้ทุกคนได้ดูอะจ้ะ จะเดินไป เดินไปหมาก็เยอะเยอะ คนเขาก็พาหมามาเดินทะเลเพื่อนๆ นี่ ฝั่งตรงนี้ก็ลานจอดรถจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรือประมงอะเยอะเพื่อนๆ ทะเล คลื่นทะเลก็ดูแรงมากเลยฝั่งนี้ รถเมล์จ้ะ นี่ป้ายรถเมล์ เขาก็จะมาจากไฟลี่ มาจากที่อื่นด้วยจ้ะนะ นี่ ทางลงไปทะเล ทะเลมันจะลงไปได้สองฝั่งจ้ะ ฝั่งนี้ก็ เราก็จะอีกฝั่งหนึ่งที่จอยเดินมาเมื่อกี้ แต่ฝั่งนั้นจอยไม่ค่อยชอบ มันมีเครื่องเล่นหยอดเหรียญเยอะเพื่อนๆ นี่คลื่นทะเล เสียงดังมากเลย จอยพากย์เอาจ้ะนะ คลื่นก็แรง ลมก็แรงอย่างเงี้ยนะ ฟังกันไม่รู้เรื่อง ลำโพงแตกอยู่เนี่ย ป้าจันยาก็จะถ่ายเซลฟี่ตัวเองอยู่ ส่งไปให้ด้วยลูกเลี้ยงเขาอะจ้ะนะ ส่งไปให้ลูกทางแฟนเขานั่นแหละ สามีเขานั่นแหละ นี่ ทะเลไม่น่าเดินนะเพื่อนๆ เห็นไหม เพื่อนๆ ถึงรู้ไหมว่าทำไมฝรั่งเขาชอบหนีไปเที่ยวต่างประเทศกัน หนีไปเที่ยวสเปน หนีไปเที่ยวประเทศไทย หนีไปแถบเอเชียเพื่อนๆ หนีไปเนี่ย พวกอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย บาเลอะไรอย่างเงี้ย เวียดนามอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้สวยอะไรเลยเนี่ย ในสายตาจอยแล้วอะ เห็นไหม แต่คนไหนที่มีงบน้อยเหมือนพวกจอยก็คือไม่ออกนอกประเทศไม่ได้ก็มาอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เนี่ย หาดทรายก็ประมาณเนี้ย แล้วน้ำขึ้นเร็วเร็วนะ ประมาณสักบ่ายๆ นี่น้ำก็ขึ้นพรวดพราดเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็บรรดาโรงแรมที่พักและที่อาศัยของคนแถวนั้นก็อยู่กันนั่นแหละ โรงแรมราคาเท่าไหร่จอยไม่รู้เลยเพื่อนๆ นะ จอยไม่เคยมาพักที่นี่ จอยส่วนใหญ่จะไปกลับไง ขับรถมาไปกลับต่อวันนะจ๊ะนะ ย่าแกก็ไปเดินหาถ่ายรูป เก็บก้อนหิน เก็บเปลือกหอยเอาไปฝากแฟนแกนั่นแหละที่เสียไปอะเพื่อนๆ นะ เนี่ยมันไม่สวยไง ทรายมันไม่ขาวอะเพื่อนๆ นี่คลื่นก็แรงแรงเห็นไหม ไม่น่าเล่นหรอกจ้ะ แต่บางคนเขาก็ชอบเล่นเซิร์ฟ เซิร์ฟปิ้ง เซิร์ฟบอร์ดอะ คนเขาพามาเล่น
Take them back. I'm going to show them to Grandad.
อ๋อ
Give them to Grandad in his tree.
อย่าเอาไปฝากคุณตาจ้ะที่เสียไปแล้ว
Tell him where we've been.
โอเค Mom. อ๋อ อ๋อย่าร้องไห้เพื่อนเอ้ยคิดถึงแฟนแก
Good.
Yeah, for Grandad, yeah.
แกไปเที่ยวที่ไหนแกก็จะเอาก้อนหินเอากิ่งไม้อย่างเงี้ย กลับไปบ้านทุกรอบจ้ะ ไม่ว่าแกจะไปเที่ยวตรงไหนอย่างเงี้ย แกก็จะเอากลับไป เอากลับไปให้แฟนที่เสียไปนั่นแหละเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะปลูกต้นไม้แล้วเขาจะเอาชื่อแฟนแกไว้ เขียนไว้อย่างเงี้ย แกก็คิดว่าแฟนแกอยู่ตรงนั้นนะแกก็จะเอาไปฝากเงี้ยจ้ะจอยก็ช่วยเก็บใหญ่เลย เต็มกระเป๋าแกเลยเพื่อนๆเอ้ย ตอนนี้ก็เดินดูจ้ะ รอเวลาที่จอยจะไปเช็คอินที่ B&B ที่จอยจะไปพักกันอีกเมืองหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ ก็เดินดูนู่นดูนั่นดูนี่อะจ้ะนะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อคลิปจอยเด้อมันก็ไม่ได้ไม่มีสาระหรอกแต่ก็ให้เห็นความแตกต่างระหว่างทะเลเมืองไทยกับทะเลอังกฤษเพื่อนๆแตกต่างกันมากอะสำหรับจอยอะเนาะมันไม่สวยหรอกนี่แหละทำไมฝรั่งเขาถึงไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะแยะมากมายเพื่อนๆเพราะว่าเมืองไทยหนึ่งร้อนสองก็ทะเลสวยอาหารการกินเยอะอย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวจอยก็จะขอตัวลานะเพื่อนๆนะเพราะว่าคลิปมันยาวแล้วจ้ะเพราะว่าจอยกับย่าก็เตรียมตัวจะไปอีกเมืองหนึ่งละ โอเคเพื่อนๆยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยและย่าด้วยจ้ะบ๊ายบายค่ะทุกคน